สวัสดีบ่ายวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้ลุงก็เช่นเคยค่ะ พาแม่บ้านมาเดินป่าเดินเขาเดินสวนอีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆมาให้ชมค่ะ <laughs> สวยมากอุ๊ย acting อีกแล้ว วันนี้นะคะ อากาศดีค่ะ ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็เย็นอยู่นะคะอุ้ยวิวสวยมากตรงนี้ นี่เลยจ้าอุ้ยทุกคน สวยมากจริง ๆ ค่ะ อันนี้คือทางเข้านะคะ เข้าไปในสวนค่ะ ธรรมชาติร่มรื่นมากค่ะ How the weather today?
Yeah, fine.
Weather today okay? วันนี้นะคะลุงบอกอากาศดี ค่ะ
Summer coming.
ฮะ
Summer coming.
โอเค summer coming อากาศดีค่ะ เย็นนะคะ แต่ไม่หนาวค่ะโอ้ยยิ้มแฉ่งเชียว ได้ออกนอกบ้านยิ้มแฉ่งเชียว ลุงชอบพาแม่บ้านมาเดินแบบนี้แหละค่ะ เดินชมธรรมชาติ นี่เดินมาแล้ว ธรรมชาติสุดๆจ้า มีเสียงน้ำตกด้วยเอาขึ้นขึ้นลงลงอยู่นี่แหละลุงเอ้ย จะไปทางไหน เออยี่หนังมาเล่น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 โอ้ยลงไปถึงนู่นได้ไงนั่นน่ะโบกมือ bye bye โอ้โห ภาพมุมนี้นะคะ สวยมากค่ะ สวยจริง ๆ ค่ะ แล้วจะกลับมาตอนไหนนั่นน่ะเธอ มามามาอ๋อ จะโดดน้ำเหรอคะ อุ้ย You gonna swim? You gonna swim? <laughs> เอาไม่ได้ยิน มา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 เดินขึ้นมาเร็วๆหอมไหม
หอม
คุณน่ะอ่ะมองซ้ายตาอี อาการน่าเป็นห่วงและคู่นี้อ่ะเดินไปดมอีกแล้ว หอมไหม
หอมนิดหน่อย
หอมนิดหน่อย
หอมนิดหน่อยหอม
นิดหน่อยหอม เดินไปเดินมาแดดออกค่ะ อากาศกำลังดีเลยค่ะ ลมเย็นๆนะคะ ลมมาแล้วเย็นค่ะ เข้าได้ไหมเข้าได้ไหมเออ ติดติดติดอ่ะอ่ะทำตัวให้เล็กที่สุดทำตัวให้เล็กที่สุด นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้ยเข้าได้เลยนี่ <laughs> <laughs> ที่รัก this one apple tree.
It can be an apple tree if you want it to be an apple tree.
<laughs> ไม่รู้ ลุงบอกว่า
It's a white tree. White.
ลุงบอกว่า ถ้าเธอคิดว่าเป็นต้นแอปเปิลก็เป็นต้นแอปเปิลไม่เถียงค่ะ เถียงไม่ได้เลยค่ะ จริงๆแล้วเป็นต้นแอปเปิลนะคะเนี่ย อ๋อ อุ๊ยออกดอกเยอะมากค่ะนี่ นี่อุ้ยออกดอกเยอะมากนี่เลยจ้ะ นี่ดอกแอปเปิลนะคะเนี่ย บางสายพันธุ์เป็นดอกสีชมพูนะคะ อันนี้คือภาพมุมสูงนะคะโอ้สวยค่ะตรงนี้ โอ้ยลมมาแต่ละทีโอ้ยเย็นเย็นนะคะโอ้สวยค่ะ ธรรมชาติสุดๆ เดินเออระเหยลอยชายอยู่นี่แหละลุงเอ้ยป้ากลับบ้านได้แล้วป้า <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะ You okay? โอเคก็โอเค